สวัสดีครับพบกับตั้มอีกแล้วครับผมน้าต้อมขายฟอร์ดนะครับผมวันนี้ตั้มมาอยู่ที่การท่าเรือนะครับมาออกบูธของ Ford นะครับผมตอนนี้เลยบรรยากาศงานนะครับวันนี้อ่าวันนี้ตั้มจะรีวิวเหมือนเดิมครับ MSRT นะครับผมกับตัวนี้นะครับที่ ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแรงม้าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่หกร้อยนิวตันเมตรนะครับผมพลัง torque เกียร์สิบ speed นะครับผมไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเกียร์สิบ e-shifter สิบ speed นะครับผม อ่ะเดี๋ยวต้อมนะครับจะพาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงมันมีความพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวต้อมพาดูครับมาครับ อ่าด้านหน้าเนี่ยครับ คงความสปอร์ตนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยทำใหม่เลยในตัว MSRT นี่คือกระจังหน้าทำมาออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับจากสำนักนี่ครับ MSRT นะครับ เป็นคนผลิตแล้วก็ออกแบบร่วมกันกับบริษัท อาร์ เอ็ม เอ ในเครือ อาร์ เอ็ม เอ ครับผมของ Ford นะครับผมอ่าด้านข้างครับด้านข้างคันนี้นะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็กครับผมอ่าขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมสองเจ็ดห้านะครับผมสองเจ็ดห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ดนะครับในเรื่องของนี่ลายล้อแม็กเป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะในรุ่นของเขาเลยนะครับในเรื่องของ MSRT นะครับคันนี้นะอ่าส่วนนี้นะครับผมเช่นเคยครับตัวนี้นะครับก็จะยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของความปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยในตัวนี้นะครับผมอ่า เดี๋ยวน้าต้อมจะพามาดูภายในนะครับ อ่านี่นะครับผม ภายในจะเป็นแบบนี้เลย ภายในจะจะดูหรูนะครับอย่างที่ต้อมบอกครับมาพร้อมกับเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับผมหน้าจอสิบนิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ นะครับรองรับทั้ง Auto อ่า Android Auto อ่า Apple CarPlay นะครับผมไม่ต้องเสียบเสียบสายให้ยุ่งยากนะครับผมมาพร้อมกับบันไดไฟฟ้านะครับที่มาในตัวเอกลักษณ์ของเขาเองเลยนะครับอ่าเดี๋ยวต้อมทำให้เปิดปิดประตูให้ดูนะครับผม นะฮะ มันบันไดจะขึ้นขึ้นมาเองถ้าสมมติว่าเราเปิดปุ๊บบันไดจะเลื่อนออกมาอย่างนี้ครับผมนี่คือความพิเศษอ่าครับผม ปุ่มทัชนะครับผมอ่า ไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบฟูลเลยนะครับผมจะสวยงามมากนะครับผมเหมือนกันครับมีกล้องหลังให้นะครับในตัวนี้นะครับผม diffuser ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวช่วยรีดอ่า และอากาศนะครับในจังหวะที่เราใช้ความเร็วสูงนะครับมันจะทำให้รถอ่า กระบะท้ายครับเวลาเราใช้ความเร็วมันจะไม่ดูดอากาศทำให้การเสียทรงตัวในการใช้ความเร็วนะครับผม อ่านี่ครับ ด้านท้ายนะครับด้านข้างดูแล้วเนาะภายในเดี๋ยวต้องพาดูภายในนิดนึงภายในด้านหน้านะครับ ลายเบาะของเขาตัวนี้นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลยนะครับในเรื่องของอ่า MSRT เนาะด้านหลังตรงนี้ข้างบนก็จะอ่าแตะประทับให้เลย บนเบาะด้านท้ายตรงนี้นะครับเป็น MSRT หรู นะครับผม สำหรับแคมเปญในวันนี้นะครับที่ต้องมาออกบูธที่นี่นะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับผมแคมเปญจะแคมเปญนะครับซื้อรถกับต้อมตอนนี้นะครับอดอกเบี้ย หนึ่งจุด เก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมดาว ยี่สิบห้า ผ่อน แปดสิบสี่อ่าสี่สิบแปด งวดครับขออภัยนะครับผม วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Ford MSRT หรือ Ford Ranger หรือ Ford Everest รุ่นไหนทักสอบถามรายละเอียดกับต้อมได้เลยนะครับที่ช่องน้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ